สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 19 เมษายน 2565 นะครับ ก็อยู่กับ channel ของ StepGuru Herewego News by Racer Ben ในวันนี้ครับ
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
มาดูข่าวคราวฟุตบอลกันในยามเช้าแบบนี้นะครับว่ามีเรื่องอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะครับก็ Here we go ไปที่เรียบร้อยครับข่าวแรกครับเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชนะครับก็บรรลุข้อตกลงครับทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงปี 2025 แล้วก็ขยายเพิ่มได้อีกถึงปี 2026 นะครับแล้วก็เข้ามารับงานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยโดยจะมาคุมทีมในฤดูกาลหน้าแต่ว่าจะยังไม่มีการแถลงการวันนี้หรือว่าวันอังคารนะครับซึ่งต้องใช้เวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นการให้เกียรติและก็ให้ความเคารพต่อแฟนบอลของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอีกด้วยนะครับผมโดยนั่นของมิเชลฟานเดอร์กาครับก็จะเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งครับที่จะมาเป็นผู้ช่วยของเทนฮากแล้วก็นี่ครับทางอาแจ็กซ์กับแมนยูนั้นกำลังเจรจาครับเรื่องค่าฉีกสัญญาที่2ล้านยูโรเหลือเพียงแค่การรอการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับก็ถือว่า ไม่พลิกล็อกก็ตามคาดกันไปนะครับก็คือทราบมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ากุนซือของแมนยูเนี่ยจะเป็นเทนฮากและก็ไม่พลิกโผนะครับก็ต้องมารอดูครับว่าตลาดซัมเมอร์นั้นเทนฮากจะได้งบเสริมทัพมากแค่ไหนและผลงานจะเป็นอย่างไรครับมาต่อกันที่ข่าวคราวของเชลซีกันบ้างนะครับทางด้านของเชลซีเนี่ยมีโอกาสขายเอ็นโกโลกองเต้และก็จอร์จินโญ่ครับเป็นการรายงานจากไซมอนจอห์นสันครับผู้สื่อข่าวจาก The Athletic UK tier หนึ่งเลยนะครับได้รายงานว่าจากสถานการณ์ที่กองเต้และก็จอร์จินโญ่เหลือสัญญาเพียงแค่1ปีนะครับแล้วก็จะสามารถเจรจาบอสแมนได้แล้วในมกราคมในปีหน้าทำให้อนาคตนั้นเริ่มไม่แน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าของมาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าอาจจะยอมปล่อยนักเตะ2คนนี้ออกไปจากทีมด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยของจอร์จินโญ่เนี่ยก็ 110,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่วนกองเต้เนี่ย 290,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็เอเย่นของจอร์จินโญ่เองเนี่ยอย่างจูอัลซานโตสนั้นก็ปากไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับบอกว่าจะย้ายเยอะแยะมากมายส่วนกองเต้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าเจ้าตัวจะตัดสินใจอย่างไรแต่ก็ถือว่ามาจาก tier หนึ่งก็ฟังได้พอสมควรครับแต่ว่าจะไหวหรอเสียกลางคู่ที่เป็นตัวหลักครับทั้งจอร์จินโญ่และก็กองเต้คิดอย่างไรก็คุยกันมาได้เลยนะครับยังอยู่ที่เรื่องราวของข่าวคราวของเชลซีครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับก็มีข่าวคราวกับราชชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับไม่รู้ว่าติดใจในการเจอกันในรอบ8ทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ครับก็มีทาง ESPN นะครับได้บอกว่ามาดริดเนี่ยกำลังประเมินถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับรูดิเกอร์เข้าสู่ทีมหลังจากที่แนวรับคนนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงของปี 2 ปีที่ผ่านมาด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันมาเนี่ยผลงานของรูดิเกอร์นั้นดุดันขึ้นไปเติมเกมรุกได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ทางบอร์ดของมาดริดอย่างเฟรโนเปเรสนั้นเองก็อยากได้เป็นอย่างมากครับก็ต้องมารอดูว่าถ้าย้ายเนี่ยจะมีโอกาสมามาดริดไหมค่าเหนื่อยเนี่ย 200,000 up แแน่ๆเลยทีเดียวนะครับผมมาปิดท้ายกันที่ข่าวคราวของบุนเดสลีกากันบ้างนะครับเลวันดอฟสกี้โทมัสมูลเลอร์และก็มานูเอล นอยเออร์นั้นจ่อต่อสัญญาอยู่กับเสือใต้ต่อไปแล้วนะครับทางด้านของเฮอร์เบิร์ตไฮเนอร์ครับประธานสโมสรของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับถึงความคืบหน้าครับในการต่อสัญญากับ3สตาร์ดังของเสือใต้ทั้งเลวันดอฟสกี้มูลเลอร์และก็นอยเออร์ว่าเป็นไปด้วยทิศทางที่ดีมากๆครับแล้วก็ใกล้แล้วที่จะปิดดีลในการต่อสัญญา3คนนี้ได้เร็วๆนี้นะฮะสำหรับมูลเลอร์ครับนอยเออร์ทุกอย่างเป็นไปได้สวยครับพวกเขาเนี่ยถึงการเจรจาขั้นสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคิดว่าน่าจะมีปัญหาสำหรับในดีลของมูลเลอร์และก็นอยเออร์ในส่วนของรายของเลวันดอฟสกี้ครับก็มีการพูดคุยกับขั้นต้นไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับมีการคุยกับปินนี่ซาฮาวีกุนซือของเลวานไปบ้างแล้วแล้วก็ถือว่ามีการนัดเอาไว้รอบที่2แล้วว่าจะเจรจาสัญญากันใหม่อีกทีนึงนะครับก็ต้องมารอดูว่าเลวานจะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไปไหมแต่ถ้าต่อสัญญาอีกทีครับก็น่าจะแขวนสตั๊ดกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับเลวันดอฟสกี้นะครับนี่ครับก็เป็นข่าวคราวของช่องของ StepGuru Here We Go News by The 7ในวันนี้ยังไงฝากกดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี 100% ฝาก 100 รับ 200 คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง @StepGuru.